3อันดับจุดฟาร์มที่ฟาร์มเงินและฟาร์มเพชรดีที่สุดใน map Arise Crossover แต่ก่อนจะไปดูกันใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าเกิดไม่กดไลค์กดติดตามเนี่ยระวังโดนพี่โตเกนะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่อยากโดนพี่โตเกเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคมานะครับผมก็มานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมาบอกจุดฟาร์มทั้งหมด3จุดนะผมที่แบบที่ฟาร์มดีที่สุดนะเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะผมจุดที่1ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมจุดที่1ตรงนี้นะครับผมก็คือให้เรามายืนตรงต้นไม้ตรงนี้เนาะคนดูเนาะระยะที่ผมแนะนำคือ200ขึ้นไปนะครับผมมันจะได้ฟาร์มแบบว่าได้เยอะเนาะคนดูเนาะซึ่งตรงนี้นะผมจะฟาร์มมอนได้9ตัวเนาะคนดูเนาะซึ่งตรงนี้นะผมจะเป็นจุดที่1ของเรานะครับผมโอเคนะผมจุดที่2ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งจุดที่2ตรงนี้นะผมก็จะเป็นการฟาร์มเจ้าบอสเซนิสึเนาะคนดูเนาะซึ่งตรงนี้นะผมสามารถฟาร์มมอนได้ทั้งหมด5ตัวเนาะคนดูเนาะนี่เลยครับผมก็ระยะที่แนะนำก็คือ200ขึ้นไปนะครับผมนั่นเลยนี่คือจุดที่2นะครับผมและนี่คือจุดที่3นะครับผมจุดที่3ตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ระยะประมาณ200ขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้นะผมจะสามารถฟาร์มมอนได้ทั้งหมด5ตัวเนาะคนดูเนาะสำหรับจุดที่3นะครับผมนี่เลยนะฮะโอเคครับคนดูก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับจุดฟาร์มนะครับผมทั้งหมด3จุดนะครับ